ผมมี เรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับเป็นเรื่อง ของ กุ้งหวานเป็นเรื่องกุ้งก้ามกรามในทะเลสาบสงขลานะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับกุ้งหวานกุ้งตัวเล็กๆเนี่ยนะครับจะขาดตลาดนะครับท่านผู้ฟังครับ ผู้หากุ้ง พี่น้องประชาชน ชาวประมงพื้นบ้าน ที่หากุ้งในทะเลสาบสงขลาโดยเฉพาะที่เกาะใหญ่อำเภอกระแสสินเนี่ยออกมาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับกุ้ง ในทะเลสาบสงขลากุ้งตัวเล็กที่จะทำกุ้งหวานเนี่ยไม่มีกุ้งเลยหากุ้งไม่ได้เลยนะครับมีน้อยมากนะครับถึงมีก็น้อยมาก ในขณะที่กุ้งตัวเล็กมีน้อยเนี่ยนะครับกุ้งตัวใหญ่ นะครับกุ้งตัวใหญ่กุ้งกล้ามกรามเนี่ย มีเยอะเลยนะครับ หลังจากที่มีการปล่อยกุ้งลงทะเลกัน หลายๆครั้งหลายๆคณะเนี่ยนะครับก็ทำให้มีกุ้งนะครับ ก้ามกรามกุ้งแม่น้ำเนี่ยในทะเลสาบสงขลาเยอะมากเลยคุยกับวายุมาเอียดนะครับวายุเนี่ยเป็นชาวบ้านนะครับเป็นประมงพื้นบ้าน เป็นคนทำกุ้งหวานราย แรกๆนะครับที่ขายภายนอก ที่ขายทั่วประเทศนะครับแล้วก็จนทำให้กุ้งหวานเกาะใหญ่ โด่งดังไปทั่วประเทศขายออนไลน์กันเป็นทุกคนในวันนี้นะครับ วายุครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิชาญ และแฟนรายการอสมทที่เคารพทุกท่านครับ
ครับตอนนี้วายุอยู่กลางทะเลใช่ไหมครับตอนนี้หากุ้งอยู่กลางทะเลใช่ไหมครับ
ครับครับอยู่กลางทะเลเลย
ครับไหน
บรรยากาศ
เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยตอนนี้พิกัดที่อยู่เนี่ยอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็บรรยากาศเป็นอย่างไรออกไปหากุ้งอะไรวันนี้ครับวายุ
ครับวันนี้ออกมาหากุ้งเล็กครับตัวเล็กวันนี้มาที่ตำบล อำเภอสทิงพระครับวันนี้ ครับแล้วก็บรรยากาศก็ชาวสทิงพระตรงนี้ก็ต้อแหลเหมือนกันครับเต็มเลย <laughs> กุ้งก็มากกุ้งตัวกลามก็เยอะแถวนี้
อ๋อ ก็แถวสทิงพระนะครับแถว หน้าคูขุดแถวเกาะกำเหียงนะครับชาวบ้านจะทอดแหหากุ้งก้ามกรามกันเยอะแถวนั้น วายุบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับกุ้งหวานเนี่ยขาดตลาดนะครับกุ้งตัวเล็กเนี่ยมีน้อยมากถึงหาได้ก็หาได้น้อยมาก วันนี้ดูท่าทางแล้ววายุจะได้สักกี่โลนะครับแล้วก็ เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมมันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมากุ้งตัวเล็กที่เป็นวัตถุดิบกุ้งหวานเนี่ยจึงหาไม่ได้เลยในช่วงนี้
ครับก็ปีนี้น้ำมันไม่ท่วมครับเลยน้ำทะเลมันเลยยังเป็นสองน้ำครับมันยังเป็นน้ำจืดน้ำกร่อยครับน้ำเค็มมันไม่ได้ดันเข้ามาเหมือนอย่างทุกๆปีครับก็เลยแบบ สาหร่ายก็ไม่ได้งอกทั่ว งอกเล็กๆน้อยๆแถวเนี้ยครับมางอกแถว กูขุดแถวเนี้ย พอมีอยู่บ้างเล็กน้อยได้ก็ไม่เยอะประมาณ10 กิโล ครับก็พอหากันไปได้นิดๆหน่อยๆตอนนี้ก็หยุดหากันเกือบหมดแล้วครับเหลือแต่ผมคนเดียวแล้วตอนนี้ที่วิ่งหากันอยู่
นะครับแสดงว่าช่วงนี้กุ้งหวานนะครับท่านผู้ฟังครับกุ้งตัวเล็กเนี่ยนะครับ วิกฤตนะครับขาดตลาดแน่นอนเมื่อไหร่ถ้าวายุดูแล้วเมื่อไหร่กุ้งหวานตัวเล็กจะมีอีกครับแล้วมันจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอะไรบ้าง
องค์ประกอบก็ปีนี้ก็รอลุ้นอยู่ไอ้น้ำท่วมเนี่ยแถวเนี่ยครับแถวเกาะใหญ่น้ำท่วมเยอะๆน้ำเค็มมันจะได้ดันเข้ามาครับจากทะเลนอกจากสงขลาตรงนู้น คาดว่าปีหน้าคงจะมีอีกครับ
ปีหน้านะครับปีหน้าจะมีอีกนะครับท่านผู้ฟังครับวายุอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้เนี่ย คนเกาะใหญ่กระแสสินนะครับได้กุ้งก้ามกรามนะครับส่งขายกันไปทั่วประเทศนะครับวายุบอกว่าวันนี้เนี่ยมีคนหากุ้งก้ามกรามที่เกาะใหญ่กระแสสินเนี่ยนับแล้วเนี่ยร่วม200ลำนะครับแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยแต่ละลำเนี่ยได้กุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,500 บาทต่อคนนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ารวมแล้ว200ลำเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมีกุ้งก้ามกรามขึ้นจากทะเลสาบสงขลาเฉพาะที่เกาะใหญ่กระแสสินเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทนะครับในแต่ละวันเนี่ยเกิดปรากฏการณ์อะไรนะครับกุ้งก้ามกรามจึงล้น เกาะใหญ่ล้นทะเลสาบช่วยแก้วิกฤตนะครับคนหากุ้งเล็กไม่ได้ก็ไปได้กุ้งก้ามกรามเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นครับวายุครับ
ก็จากจุดเริ่มต้นก็ เมื่อ2 ปีก่อนนะครับที่พี่วิชาญพาตัวทางไทยเข้ามาแล้วก็ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ทำบุญโดยการ ซื้อลูกกุ้งปล่อยกุ้งลงทะเล เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่า ได้พ่อพันธุ์กุ้งตรงนี้มาแล้วก็ ภาพรวมก็เกิดขึ้นว่าใน2 ปีนั้น หลังจากนั้นมาก็ได้มีหน่วยงานได้เล็งเห็นถึงอะไรอ่ะ ผลประโยชน์ที่ได้จากชาวบ้านโดยตรงในการทำมาหากินดำรงชีวิตตรงนี้ครับ ก็เลยเป็นการที่ว่ากุ้งก็ได้พ่อพันธุ์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากมายจนวันนี้ก็ชาวบ้านก็ได้ ทำมาหากินกันได้ตลอดทั้งปีครับปีนี้ ครับ
ครับก็หมายความว่านะครับหมายความว่าหลังจากที่ทัวร์ทางไทยนะครับไปจุดประกายกินกุ้งเกาะใหญ่แล้วก็ปล่อยกุ้งลงทะเลสาบกินกุ้งแล้วก็ไปปล่อยกุ้งนะครับปรากฏการณ์ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะครับก็มีส่วนราชการภาคส่วนต่างๆนะครับลงไปปล่อยกุ้งคนที่ไปเที่ยวเกาะใหญ่ก็กินกุ้งปล่อยกุ้งกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้นะครับกุ้งในทะเลสาบสงขลาเนี่ยมี
เป็นการ
ปริมาณมากนะครับมากมากเลยทีเดียวสำหรับกุ้งก้ามกรามเนี่ยวันนี้คนหากุ้งก้ามกรามโดยเฉพาะที่เกาะใหญ่เนี่ยนะครับมีกันสักเท่าไหร่หาได้แล้วก็นำไปขายกันที่ไหนเขาขายออนไลน์ทำกุ้งหวานตัวใหญ่บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคึกคักกันอย่างไรบ้างครับวายุครับที่เกาะใหญ่ครับ
คึกคักมากเลยครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับออกหากันตั้งแต่ตอนเย็นเลยเพราะว่าใช้การทอดแหเหวี่ยงแหลงในทะเลกัน ตั้งแต่ตอนเย็นก็จะมีตัวแทนของแต่ละพื้นที่ครับเพราะว่าเป็นแบบสั่งไว้เลยสั่งลูกเรือไว้เลยว่า วันนี้เอากุ้งนะ20 โล50 โล100 โลก็ แยกกันปันส่วนกันไปแล้วก็ ออกหากันแบบคึกคักเลย ในแต่ละวันแล้วก็รายได้ตรงนี้มันไม่ใช่เฉพาะคนที่ทอดแหนะครับมีพวกที่ว่าเขาไปทำไอ้ซุ้มดักไซตรงเนี้ยเยอะมาก ต่อวันก็เป็นแสนเหมือนกันครับตรงนี้ที่รายได้ตรงนี้สะพัดออกมา
อืม
มันเป็นความที่ว่าชาวบ้านก็พูดกันแบบ มาหลายปากต่อปากนะครับว่าเป็นเพราะว่าพี่วิจารณ์เข้ามาในปีนั้น มาจุดประกายในการปล่อยกุ้งเพราะกุ้งแต่ละปีทุกปีครับก็หน่วยงานราชการเขาก็มาปล่อย ปีละครั้งสองครั้งบ้างแต่ว่าของพี่วิจารณ์มาในรูปแบบของ ปลาคณะตัวก็มาเป็นกลุ่มแล้วก็ได้เริ่มในการปล่อยกุ้งกินกุ้งแล้วก็ปล่อยกุ้ง เลยมีคณะอื่นๆที่เขามาหน่วยงาน ไอ้ภาคของเอกชนบริษัทต่างๆอย่างนี้ครับก็เลยแบบมีการเรียนแบบกันบ้าง มาเที่ยวเกาะใหญ่เขาก็ เป็นคณะเขาก็ปล่อยกันบ้างครับ มันก็เป็นการ
ครับ
สร้างการให้ชาวบ้านได้มีรายได้กันแบบทั่ว ตลอดทั้งปีนะครับถือว่าเป็นความโชคดีครับตรงนี้ที่พี่วิจารณ์ก็มาได้ จุดประกายนำร่องในการ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านของตำบลเกาะใหญ่และก็เขต สทิงพระกับริมทะเลตลอดเลย ตรงนี้ครับ
ครับ
ถือว่าผลดีมากเลยครับตรงนี้
ครับ ที่เกาะใหญ่ครับวายุครับที่เกาะใหญ่เนี่ยเรื่องของการขายออนไลน์เนี่ยนะครับอันนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะครับสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ยนะครับ พี่เข้าไปก็เรียกว่าช่วย สอนช่วย ทำให้ชาวบ้านดูเรื่องของการขายออนไลน์นะครับจากเกาะใหญ่เนี่ยส่งกันเองเลยนะครับไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับแล้วก็วันนี้เห็นหลายคนที่เติบโตร่ำรวยเลยจากการขายออนไลน์นะครับหลายคนเนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับขายออนไลน์ไปทั่วประเทศเด็กตัวเล็กๆเด็ก อายุ12 ขวบเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาเป็นดาวในการขายออนไลน์ของเกาะใหญ่เนี่ยนะครับ เรื่องของการขายออนไลน์วายุดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ชาวบ้านตื่นตัวขายเป็นกันเยอะหรือไม่อย่างไรครับ
ครับขายเป็นแล้วก็ขายได้ดีมากเลยครับเพราะว่า ก็บวกกับคุณภาพแล้วก็เป็นกุ้งจากธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหลักอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการ ได้มาแต่ละวันก็ขายกันแบบไม่มีค้างสต็อกกันครับคือขายกันแบบสดๆ แล้วก็ชาวบ้านก็ได้เรียนรู้ในการขายในการพูดในการเชิญชวนในการนำเสนอสินค้าและบวกด้วยราคาที่เป็นราคาของชาวทะเลโดยตรงนะครับตรงนี้ราคาก็ย่อมเยาจับต้องได้โดยที่ว่าไม่แพงจนเกินไป เลยเป็นที่มาว่า ขายส่งออกกันได้ดีมากเลยครับเพราะจากที่พี่วิจารณ์เคยกล่าวว่าเราหาเองเราขายเองไม่ต้องขายมากไม่ต้องขายแพงขายเราพออยู่ได้ ชาวบ้านข้างนอกเขาก็กินได้ก็โอเคแล้วครับตรงนี้ก็คือรอด ครับ
ครับนะครับวันนี้วายุอยู่กลางทะเลเนี่ยนะครับวันนี้คิดว่า จะเข้าฝั่งตอนกี่โมงคิดว่าน่าจะได้กุ้งสักกี่โมงสักกี่กิโลแล้ววันนี้ลูกค้าที่ออเดอร์สั่งล่วงหน้าสักกี่โลตอนนี้ที่รอคิวของวายุอยู่เนี่ยครับ
คือ ตรงนี้คือต้องแจ้งลูกค้าแบบ ทั่วเลยครับตั้งในสงขลาตั้งพัทลุงแล้วก็ต่างๆก็แจ้งว่าแจ้งหยุดก่อนช่วงนี้ในส่วนของที่เป็นแม่ค้ารายใหญ่ๆที่เขาเยอะๆก็เราไม่มีกำลัง ที่จะส่งนะครับเลย ได้น้อยตอนนี้เลยมาแบบ พลิกการขายแบบส่งแบบที่ออนไลน์ที่พี่วิชาญลูกค้าของพี่วิชาญที่เคยมอบหมายตั้งไว้ในกรุงเทพบ้างอะไรบ้าง มันจะได้ราคาดีกว่าครับเพราะว่าตกไปประมาณกิโลละ200 บาทตรงนี้คือเราเสียเวลาในการไปขนส่งแต่ว่าเราจะได้ ราคาดีขึ้น มากกว่าครับเลยทำให้มันยังอยู่ได้ครับยังประคองตัวไปได้อยู่ต่อวันก็วันละ10 กิโลหากค่าใช้จ่ายก็วันละพันนิดๆก็ยังอยู่ได้ครับสบายเลยตรงนี้
ครับผม
ครับผม ส่วนแม่ค้ารายใหญ่ก็สั่งหยุดไปก่อนเพราะเราไม่มีสินค้าให้เขาเราก็สั่งตีเป็น100
ครับ
200 300โอ้เยอะมากเลย
ครับ
ครับผม
ครับนะครับก็นะครับก็ฝากเรื่องของการดูแลนะครับเรื่องของการ อนุรักษ์ พื้นที่ในการหากุ้งนะครับเรื่องของ กุ้งไข่นะครับใครได้กุ้งไก่แม่กุ้งกุ้งตัวเมียเนี่ยนะครับก็ปล่อยคืนทะเลสาบสงขลา ไปบ้างนะครับหรือว่าไปเพาะพันธุ์ลูกกุ้งเพื่อที่จะขยายพันธุ์กันต่อไปนะครับอย่ากอบอย่าโกยขึ้นมาอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็จะหมดทะเลก็จะมีปัญหาขึ้นมาอีกนะครับขอบคุณวายุมากๆนะครับขอบคุณวายุที่เข้ามาช่วยรายงานความเคลื่อนไหวจากเกาะใหญ่จากทะเลสาบสงขลานะครับขอบคุณวายุมาเอียดมากๆครับสวัสดีครับวายุครับ
ครับครับยังไงก็ขอบคุณพี่วิจารณ์แทนคนเกาะใหญ่ในเขตอำเภอสิงห์พระอะไรต่างๆด้วยครับที่ว่าช่วยเป็นกระบอกเสียงในการนำเสนอในการปล่อยพันธุ์กุ้งให้กับชาวบ้านและก็จนชาวบ้านได้มีกินมีใช้ในทุกวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ